พี่นุ้ย
ข้างหู
มันกางเกงผ้ามันเอาไม่อยู่ด้วยเนี่ย
น้องๆเรากราบแทบเท้าพี่ๆทุกคนเลย
หัว
อย่านะอย่าพูดเยอะเดี๋ยวจับทำผัวซะนะ
เอาเลยครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วเอาเลย
จ้า จ้าพี่เตือนทำไมแซกอย่านะทำไมอ่ะเดี๋ยวมันขูด
โอ้ยผมขอเทปเดียวแล้วผมกลับบ้านได้ไหมครับ ครับเพราะนี่คือรายการลูกทุ่งไอดอล ALL STAR
อะไรอ่ะ
ดีใจเราไม่ได้รางวัลเขาได้รางวัล
เขาเข้าใจ
ทำไมอ่ะ
ก็ถือว่าเราแจกใหญ่แต่ที่ดีใจกว่านั้นก็คือนุ้ยได้กลับมายืนบนเวทีนี้อีกครั้ง และที่สำคัญ
ไม่ผมก็เคยมาตอนนั้นผมมาเป็นแขกรับเชิญร้องเพลงแค่ทุกถีทาง
เรามาด้วยกัน
แต่วันนี้กลายมาเป็นพิธีกร
และที่สำคัญคือเบิ้ลทำพิธีกรครั้งแรกเพราะฉะนั้นหมายความว่านุ้ยได้เปิดเบิ้ล
นี่ใช่
ถูกแล้วถูกแล้ว
ทำไมอ่ะ
และทีนี้นุ้ยได้เปิดเบิ้ลแล้วใช่ไหมอ่ะเหลือตอนนี้ละเบิ้ลช่วยเปิดพี่หน่อยได้ไหม
เอาดีๆอย่าเล่นนอกเรื่องเข้ามาเลยก่อน
ไม่ได้ติดตามหรอ
ทำไมอ่ะ
พรหมจรรย์ไงเพลง
อ๋อ ตอนซ้อมกันไม่ใช่แบบนี้นี่ ทำไมมาแบบเนี้ย มา
คือพรหมจรรย์เข้าไหนอะ เข้ายังไงอะพี่
เฮ้ย
เล่นยังไงนี่วงใครอะ
แบบนี้
นี่วงใครอะ
เอาจังหวะกอขึ้นมาใหม่
คุณขึ้นสิคุณขึ้น
one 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 two three four
ไม่ต้องละเนี่ยไม่แปลกใจเลย
เพราะอะไร
ทำไมเพลงคนวิว
ได้ข่าวว่ายอดวิวตอนนี้ขึ้นแล้ว
ใช่ฮะคุณรู้
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้3แล้ว
3วิว
ใช่ก็มีพ่อมีแม่แล้วก็มีเนี่ยที่ดู3คน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไป cover
เอาไป cover หน่อยได้ไหม
ใช่
คุณสักท่อนได้ไหมถือพรหมจรรย์
เอาไว้ท้ายรายการเอาไว้ in credit มันจะได้ดูสำคัญ
เดี๋ยว พูดกันมาขนาดนี้แล้วทำไมไม่ร้องเลย
เอาตรงไหมเอาตรงไหม
ช่วยหน่อย cover
ร้องไม่เป็น
เดี๋ยวจะข้างหู
โอเคมา
ดนตรีมาฮะ
one two three พี่นุ้ย
ข้างหู
มันกางเกงผ้ามันเอาไม่อยู่ด้วยเนี่ย
เบิ้ลไม่ต้องกลัวพี่มีปีก
อ่ะ
นี่
ก่อนอื่น
เดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่แค่เบิ้ลเอาไม่อยู่ของก็เอาไม่อยู่
เริ่มกับทีมแรกนะครับผมพี่สาวของผมครับคุณเป็กกี้ศรีธัญญา เฮ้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 
ยังไง
ยังไงว่าไปว่าไป ว่าไป ว่าไป สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณเบกกี้และก็ทีมด้วยนะครับ
มีสโลแกนไหมทีมนี้
ต้องมีสโลแกนด้วยเหรอคะ
อ้าวต้องโชว์สโลแกนของทีมของตัวเอง
ต้อง
ถ้าคุณบอกว่าต้องมีก็มีก็ได้ ค่ะ
แล้วถ้าบอกไม่ต้อง
อ่ะก็สบายเลยพักผ่อน ค่ะ
งั้นก็แล้วแต่นะ
คุณคะคุณจะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้นะคะ วันนี้ค่ะเรามากันในทีมของดิฉันนะคะทีมดิฉันชื่อทีมว่าเป็กกี้ศรีธัญญา หลายๆคนอาจจะคิดว่าทีมเราบ้าแต่จริงๆแล้วทีมเรา บ้าจริงๆค่ะ
ไปดูทีมต่อไปกันดีกว่าฮะทีมนี้ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นหนุ่มมาดเข้มที่มาพร้อมกับรอยยิ้ม
ไอ้ยา
และความสนุกเฮ้ยใหญ่กว่าเดิม ไปพบกับเขาเลยฮะแซคชุมแพ
โอ้โห เล่นเต็มมากๆนะครับสวัสดีครับทีมของคุณแซคชุมแพแล้วก็น้องๆด้วยนะครับ โอ้เล่นดีมากเล่นดีมากคุณชอบเมื่อกี้ชอบมาก
ขอบคุณครับ
คุณแซคขอสโลแกนแล้วก็สิ่งที่ทุกคนคิดว่าทีมของคุณมีดีอะไรบ้าง
สโลแกนนะครับหน้าตาเราอาจจะไม่เป็นที่หนึ่งนะครับแต่เราจะมายืนหนึ่งบนเวทีแห่งนี้ครับผม คิดได้ไงวะ
ไปดูอีกทีมหนึ่งดีกว่าทีมนี้ก็ไม่ธรรมดาฮะเพราะว่าเขามีฉายาว่า Prince of Smile
ซึ่งแปลว่ารอยยิ้ม
เจ้าชายแห่งรอยยิ้ม
เขาร้องเพลงเขาทำท่าแบบนี้ตลอดนะ
ยังไง แจกรอยยิ้มให้กับแฟนๆพบเขาเลยดีกว่า
ใช่ คุณไอซ์ศรัณยู
เชิญฮะ
พี่ไอซ์ศรัณยูนะครับพี่ไอซ์ศรัณยูแล้วก็ลูกทีมนะครับโอ้โหสีฟ้าแจ่มมากสวัสดีครับ
นอกจากทีมเราจะยิ้มเก่งล่าเริงแล้วทีมเรายังมีมารยาททุกคนด้วยน้องๆเรากราบแทบเท้าพี่ๆทุกคนเลย
หัว
ขอสโลแกนฮะ
ถึงทีมของเราจะเป็นคนใจง่าย
แต่ก็ไม่ยอมแพ้พ่ายนะครั
ทีมสุดท้าย
พบกับเขาเลยครับพี่จ๊ะอาสยาม ไม่เอาเขามาด้วย ใคร
ปล่อยทิ้งไว้ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนะ เต้นกันแทบตายไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
พี่ทำไมพี่ไม่เอาน้องมาด้วยอ่ะ
ไปรับ
เอาใหม่เอาใหม่ไปรับมาแบบเต้นเหมือนเดิมนะ
เอามานี่มานี่มานี่นี่ต้องบอกเลยว่า character เขาเป็นคนซื่อ
ๆนิ่งๆเหรอ
เขาเต้นไม่เป็น
คนนี้คือคู่แข่งของปีป่ะ
เฮ้ย
อย่าบอกนะ คนนี้นะ
มันต้องเจอ
ขอลองดูหน่อยได้ไหมปีมา
เต้นไหวไหมลูกขอดูของคุณก่อน
ขอดูหน่อย
ไหวไหมลูก
ไหวอยู่ค่ะ
ไหวจริงนะ
โอเคไม่สบายไม่สบาย
เดี๋ยวโทษนะครับโทษนะครับ อันนี้คนไม่ครบแล้วแม่บ้านมาแทนใช่ไหมครับ
พี่แซคครับพี่แซค
อย่ามาปูรีทีมแม่นะอย่านะอย่าพูดเยอะเดี๋ยวจับทำผัวซะเนี่ย
เอาเลยครับ
จ้า
มีอะไรจะเสียแล้วเอาเลย
จ้าพี่เตือนทำไมแซคอย่านะทำไมอ่ะเดี๋ยวมันขูด
โอ้ยผมขอเทปเดียวแล้วผมกลับบ้านได้ไหมครับ
นี่เบิ้ลพี่ไปด้วย แนะนำตัวแนะนำทีมหน่อย
เดี๋ยวก่อนพี่หนูบอกเลยว่าน้องเนี่ยเต้นไม่ค่อยเป็น
อ๋อ
ไม่เป็นคือแบบน้องเป็นคนซื่อ
ไม่ก็เมื่อกี้ยืนนิ่งเลยอ่ะไม่
เหมือนเป็นคนขี้กลัวใช่ไหมครับดูสั่นๆขี้กลัวด้วยใช่ไหมดูนิ่งๆด้วยเหมือนไม่สบายด้วย
กลัวคนหล่อนี่แหละค่ะกลัว
บ้าได้หล่อ
ตายแล้วบ้านไม่บอกกันว่าเป็นพวกเดียวกัน สโลแกนทีมหน่อย
ยืนลูกยืนต้องบอกเลยว่า เห็นทีมเราเงียบๆขอคะแนนเพียบๆนะคะ
โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห
ยัง
ยอดครับสุดยอดสุดยอดโอ้ยชอบชอบชอบ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.